ผู้หญิงแค่ลงไปว่ายน้ำใต้น้ำแต่เมื่อเธอโผล่ขึ้นมาจากน้ำและถอดเครื่องช่วยหายใจเธอกลับรู้สึกหายใจไม่ออกอย่างกระทันหันเธอรีบใส่มันกลับเข้าไปและจึงกลับสู่สภาพปกติในตอนแรกเธอสงสัยว่าเธออยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานเกินไปร่างกายยังไม่ปรับตัวได้เต็มที่ดังนั้นเธอจึงลองถอดเครื่องช่วยหายใจอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอรู้สึกถึงความรู้สึกหายใจไม่ออกอย่างรุนแรงคอของเธอเหมือนถูกใครบางคนบีบแน่นเธอรู้สึกงงงวยจึงรีบขึ้นฝั่งไปตรวจสอบพบว่าชายฝั่งที่เคยคึกคักตอนนี้กลับว่างเปล่าไม่มีใครรอบๆตัวเงียบสงัดอย่างน่ากลัวในทันทีเขารู้สึกสิ้นหวังอย่างมากในทันทีเขารีบไปที่ศูนย์เรือยอชต์เพื่อตรวจสอบแต่กลับพบว่าเจ้านายของเขาเสียชีวิตจากภาวะจมน้ำไปแล้วเธอไม่มีเวลาคิดมากรีบจัดการบรรจุถังออกซิเจนทั้งหมดและวิ่งไปในทิศทางบ้านอย่างสุดกำลังแต่ในระหว่างทางกลับเกือบจะชนเข้ากับรถยนต์ที่จอดนิ่งเธอเดินไปข้างหน้าโดยมีความหวังเพียงเล็กน้อยเพื่อดูแต่ไม่คาดคิดว่าคนขับก็หมดสติไปเช่นกันจนกระทั่งถึงตอนนี้เธอจึงเริ่มตระหนักอย่างแท้จริงว่าออกซิเจนในอากาศได้หายไปหมดสิ้นแต่ในขณะที่เธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังต่อโลกใบนี้กลับมีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลังหญิงสาวรู้สึกดีใจในใจคิดว่าทั้งสองต่างก็เป็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งสองคนสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันเผชิญหน้ากับความยากลำบากร่วมกันแต่ไม่คาดคิดว่าคนอื่นจะหยิบปืนออกมาและชี้ปากกระบอกปืนที่มืดมิดไปที่เธอโดยตรงสิ่งนี้ทำให้หญิงสาวรู้สึกหมดหวังอย่างสิ้นเชิงคิดว่าภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายพวกเขาควรจะช่วยกันฝ่าฟันแต่ไม่คาดคิดว่าจิตใจของคนจะโหดร้ายเช่นนี้ดังนั้นเธอจึงพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้เขาสบายใจเพื่อเกลี้ยกล่อมเด็กชายให้วางอาวุธแต่ในวินาทีถัดมา เมื่อเธอเผชิญหน้ากับเด็กชายที่บ้าคลั่งผู้หญิงไม่กล้าทำอะไรเลยได้แต่ตาโตมองเขานำถังออกซิเจนของเธอไปแต่สิ่งที่เลวร้ายคือตอนนี้ออกซิเจนของเธอเหลือน้อยมากกลัวว่าอีกไม่นานเธอจะหายใจไม่ออกและตายเพื่อมีชีวิตอยู่ผู้หญิงจึงไปหาคลินิกเอกชนแห่งหนึ่งอาจจะมีแค่ที่นี่เท่านั้นที่เป็นที่ปลอดภัยที่สุดแต่ในวินาทีถัดมาเธอก็สะดุ้งเมื่อเห็นภาพตรงหน้าโรงพยาบาลทั้งแห่งเหมือนนรกบนดินอย่างไรก็ตามเมื่อผู้หญิงเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยเธอกลับเห็นว่ามีผู้ป่วยอีกคนที่กำลังดิ้นรนอยู่ภายใต้การช่วยหายใจค้นหามานานเธอเฟโนเมนเห็นว่ามีคนปกติอยู่แต่คำพูดถัดไปของผู้ป่วยกลับทำให้ผู้หญิงตกตะลึงช่วยดึงออกซิเจนให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันแค่รอ แต่เครื่องนั้นกลับกำลังปกป้องฉันมองดูเธอในสภาพที่ทุกข์ทรมานผู้หญิงคิดอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็ยอมตกลงแต่ไม่คาดคิดเมื่อเธอจะออกไปเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากมือของศพอย่างกระทันหันเธอที่รู้สึกสงสัยรีบหยิบขึ้นมาและรับสายแต่ฝ่ายตรงข้ามกลับพูดความลับที่น่าตกใจออกมาจริงเหรอผู้หญิงแย่งปืนของตำรวจมาแล้วเดินไปนั่งลงที่ทุ่งร้างอย่างช้าๆมองดูถังออกซิเจนที่เหลือน้อยมากเธอรู้สึกทั้งสิ้นหวังและไม่มีทางออกความสิ้นหวังคือไม่มีออกซิเจนในอากาศความไม่มีทางออกคือทุกคนในเมืองตายหมดตอนนี้แม้แต่การเห็นคนเหมือนกันก็กลายเป็นความปรารถนาที่หรูหราเธอรู้สึกว่าชีวิตได้สูญเสียความหมายไปแล้วดังนั้นเธอจึงยกโทรศัพท์ขึ้นทันทีเพื่อทิ้งคำพูดสุดท้ายให้กับโลกนี้แล้วหยิบปืนขึ้นมาเพื่อจบชีวิตแต่ไม่คาดคิดว่าปืนไม่มีลูกกระสุนแต่เธอยังคงไม่ยอมแพ้จึงกดไกปืนอีกครั้งเพื่อยืนยันแต่ในรังเพลิงกลับว่างเปล่าเช่นเดิมสิ่งที่ทำให้เธอสิ้นหวังยิ่งกว่าคือขณะนี้ออกซิเจนก็เริ่มหมดลงเรื่อยๆเผชิญกับการโจมตีสองครั้งนี้เธอรู้สึกมึนงงทันทีและหมดสติไปทันทีแต่เทพเจ้ามรณะกลับไม่คิดจะรับเธอเบลล่าตื่นจากการหลับไหลเธอคิดว่าตนเองมาถึงนรกแต่เมื่อเธอลุกขึ้นมองเธอกลับพบว่าตนอยู่ในเรือนกระจกที่ปิดสนิทแต่ขณะที่เธอกำลังสำรวจรอบๆมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเดินเข้ามาและบอกเบลล่าว่านี่คือฐานที่มั่นของผู้รอดชีวิตขณะนี้พวกเขายังไม่เข้าใจว่าออกซิเจนหายไปไหน อาจจะเป็นผลมาจากการที่ธรรมชาติเสียหาย ดังนั้นเขาจึงเรียกผู้ช่วยคนหนึ่ง ให้เขาพาเธอไปชมที่หลบภัย แต่สิ่งที่ทำให้เบลล่าตกใจคือ ที่นี่ไม่เพียงแต่มีพืชที่ช่วยฟอกอากาศ ยังมีเครื่องจักรที่ผลิตออกซิเจน ดังนั้นเบลล่าจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาการมีชีวิตอยู่ แต่เธอกลับไม่ต้องการอยู่ในฐานที่มั่นเพื่อมีชีวิตอยู่ แต่เธอกลับขับรถออกไปทันที กลับบ้านไปเยี่ยมญาติ บางทีพวกเขายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ แต่ไม่เป็นไปตามที่หวัง เธอเพิ่งจะก้าวเข้าบ้าน ก็พบว่าทุกคนในครอบครัวกำลังหลับอย่างสงบ เธอวางของเล่นไว้ข้างๆลูกสาว หลังจากที่น้ำตาไหลออกจากมุมตา เธอก็เดินออกไปที่ประตูอย่างช้าๆ เธอหวนคิดถึงอดีต ช่วงเวลาต่างๆที่อยู่กับครอบครัว จินตนาการว่าคนรักของเธออยู่ข้างๆ เธอต้องเข้มแข็งและมีชีวิตอยู่ต่อไป พร้อมกับความรักของฉัน ในขณะนี้เธอเฟลีเข้าใจแล้ว ตัดสินใจที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อครอบครัว เตรียมกลับไปที่ที่หลบภัย เพื่อให้มนุษย์สืบต่อไป